ผู้รู้ท่านให้คติธรรมเอาไว้ดีมากเลยนะครับ ความว่า เครื่องประดับที่มีค่ามากที่สุดก็คือรอยยิ้ม รอยยิ้มนั้นสร้างสุขนะครับ เพราะฉะนั้นเราทุกท่าน ทุกวันจึงหมั่นยิ้มไว้ ดังกวีท่านก็บอกไว้ว่ายิ้มเถอะหัวใจอย่าได้บึ้ง ยิ้มให้ซึ้งตรึงใจใบหน้าหวาน ยิ้มไปเถิดยิ้มสู้หมู่ภัยพาน ยิ้มชื่นบานซึ้งจิตชวนติดใจ ยิ้มปลอบใจตัวเองให้เก่งกล้า ทุกโศกมายิ้มนิดคิดแก้ไข พี่กับน้องพบกันหมั่นยิ้มไว้ คนทั่วไปยิ้มให้กันนั่นแหละดี สิ่งที่ต้องถนอมมากที่สุดก็คือความรัก ความรักนั้นเป็นยาวิเศษนะครับ ถ้ามีความรัก ก็จะทำให้เกิดความปรารถนาดีอยากให้เขามีความสุขนะครับ คนใดมีความรักกัน สังคมใดรักกัน คนนั้นสังคมนั้น ก็จะไม่มีสงคราม ตั้งแต่สงครามครอบครัวไม่เกิด สงครามชีวิตไม่มี โดยที่สุดสงครามโลกก็ไม่เกิดนะครับ เพราะความรัก สิ่งที่ต้องรอบคอบมากที่สุดก็คือความคิด ความคิดนั้นเหมือนติดกระดุม กระดุมเม็ดแรกถ้าติดถูก เม็ดต่อไปก็ถูกหมดชั้นใด ดังนั้นคนเรา ถ้าคิดดีนะครับ คิดดีก็จะพูดดีแล้วก็จะทำดี นั่นความคิดเหมือนติดกระดุม สิ่งที่ต้องปกป้องมากที่สุดก็คือสติ สตินั้นเป็นธรรมะมีอุปการะมากนะครับ พระพุทธองค์ตรัสว่ายิ่งมีมากเท่าไหร่ ก็จะดีมากเท่านั้น สติถ้ามีมากๆ ชีวิตเราก็จะไม่ผิดพลาดบกพร่องในทุกเรื่องของชีวิต ต่อมาสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือคำพูดนะครับ คำพูดของเรานั้นเป็นทั้งเสน่ห์ พูดแล้วดี และเป็นทั้งเสนียด พูดแล้วคนเขาเกลียดกันทั้งบ้านทั้งเมือง นะถ้าพูดโดยไม่คิดชีวิตก็จะเปลี่ยนนะครับ พระพุทธองค์จึงตรัสสอนว่าอย่าพูดเท็จ อย่าพูดคำหยาบ อย่าพูด ส่อเสียด อย่าพูดเพ้อเจ้อ ให้ระวังคำพูด สิ่งที่ต้องพัฒนามากที่สุดก็คือนิสัย นะครับ นิสัยเนี่ยจะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว จะดีจะชั่วก็อยู่ที่นิสัยนี่แหละ ดังนั้นเราจึงต้องหมั่นพัฒนานิสัยให้เป็นคนใฝ่ดี สิ่งที่ต้องควบคุมมากที่สุดก็คืออารมณ์ อารมณ์นี่อย่าให้บูดในตอนเช้า อย่าให้เน่าในตอนเพล อย่าให้เหม็นในตอนค่ำ นะครับ ไม่ชื่นฉ่ำตอนกลางคืน โศกสะอื้นเมื่อใกล้แจ้ง แล้วก็ตื่นมายิ้มแห้งๆทั้งวัน นั่นแปลว่าอารมณ์ไม่ดี จึงต้องพัฒนาอารมณ์ให้ดีไว้ สุดท้าย ของที่มีค่ามากที่สุดก็คือปัญญานะครับ พระพุทธองค์ตรัสว่านัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ดวงอาทิตย์ว่าดีแล้วสว่างแล้วแต่สู้ปัญญาไม่ได้ นะครับ เพราะเวลากลางคืนดวงอาทิตย์ไม่มีแล้ว แต่ปัญญานั้นเป็นแสงสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน ท่านจึงกล่าวว่าในความมืดต้องการแสงสว่าง ในการเดินทางต้องการเข็มทิศ ในการดำเนินชีวิตต้องการปัญญานะครับ